โอวัลตินสูตรน้ำตาลน้อยกว่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ มาจิคลีนน้ำยาทำความสะอาดพื้น เอาล่ะครับหลังจากที่เน็ตไอดอลคนดังยัดเฟสเฟ่เปิดตัวมาอย่างเท่
คุณคุณแต่มั่นใจมากเหมือนกันครับ เฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย
บี
อันนี้อะไร
บีบีเชื่อ
วาง บีเหรอ
แพทแพท
ใช่
วางไปแล้ว ผมเนี่ยจะซึมไปก่อนเรียนรู้ก่อนว่าแต่ละคนนี่เป็นยังไงพอหลังจากนั้นผมจะใช้ทักษะส่วนตัวที่ผมมีอยู่แล้วเต็มเปี่ยมเนี่ยเอาออกมามีตากล้องจะหมั่นไส้เดินมาต่อยไม่ได้ไม่มีเลย
ผ่านไปสองข้อไปสู่คำถามข้อที่สามเลยครับ เป็นคำถามมูลค่า สองหมื่น บาท ถามว่า หน้างอคอหัก เป็นของดีของจังหวัดอะไร A สมุทรสาคร B สมุทรสงคราม C สมุทรปราการหนึ่งร้อยวินาทีเริ่มครับ
อัมพวา อยู่อัมพวา
กดก่อนครับพูดครับ
อะไรที่กดก่อนสมุทรสาครถูกไหม
สมุทรสาครสมุทรสาครกดไปเลย
โอเคโอเค
หน้างอคอหักปะทู
เชื่อ
เชื่อดิว่า
เฮ้ยเราอาจจะผิดกันหมดเลยหรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่าเนี่ยผมมั่นใจดีนะมั่นใจ
โอเค เป็นทีมแรกที่มีการกระชากมือกันมาคือถึงขั้นกระชากมือว่าเชื่อ
กลัวไม่ได้คุยพี่
ไม่เขาเรียกว่าตรวจสอบคำตอบให้แน่นอนเพราะถ้าผิดถ้าผิดมันเรื่องใหญ่
ใช่ครับ
มีอะไรในใจจากการกระชากครั้งนั้น
หนูคิดว่านะคะประโยชน์พี่เขาเนี่ยยิ่งนับข้อไป มันก็ยิ่ง
นี่คือเด็กมันเตือนแล้วนะว่า ถ้ายังทำตัวอย่างนี้ เด็กมันเตือนแล้วนะ
เมื่อไหร่จะมีคำถามเกี่ยวกับชีวิตผมมาบ้างวะเนี่ย
คำถามข้อที่สามผ่านพ้นไปนะครับ คุณมีเงินสะสมอยู่ สามหมื่น นะถือว่าทำได้ดีมาก
ค่ะ
ถ้าถูกข้อนี้ซึ่งทำเวลาเร็วมากนะครับ จะกลายเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถ้าผิดจะลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท และคำตอบว่าหน้างอคอหักเป็นของดีของจังหวัด A สมุทรสาครถูกไหม
ใช่ค่ะ
ชัวร์ครับ แม่กลองครับแม่กลอง
เป็นคำตอบที่
นั่นไง
เครื่องเครื่องดับหมด
ชัดดาวกันไปเลย
คืออย่างนี้นะครับ เมื่อกี้คุณพูดว่าหน้างอคอหักมันคือผลิตภัณฑ์นั่นคืออะไรครับ
ปลาทูปลาทู
ที่หน้างอคอหักเป็นปลาทูของแม่อะไรเมื่อกี้
แม่กลอง
สมุทรสงคราม
แม่กลองแม่กลองมีจังหวัดอะไรบ้าง
สมุทรสงคราม
สมุทรปราการนี่คือตัดไปเลยไม่ใช่แน่นอน
ใช่จากเงินสะสม สามหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาท ตอนนี้เงินสะสมของคุณเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท และเป็นการผิดข้อที่หนึ่ง
ผิดจ้า
ตอนได้ยินคำว่าหน้างอคอหักเราก็นึกถึงเมียอย่างเดียวเลยไงเวลาบอกขอไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยหน้างอคอหักหน้าเป็นเลยนะแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเกมเนี่ยก็สมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ย มันใกล้เคียงกันมากความจริงมาทวนก่อนก็ได้ไง
ขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายของหมวดที่หนึ่งคือคำถามข้อที่สี่มูลค่า สองหมื่น บาทครับ ถามว่า สำนวนไทย ที่ว่า ควันหลงมาจาก ควัน อะไร A ควันบุหรี่ B ควันกัญชา C ควันเผาอ้อยหนึ่งร้อยวินาทีเริ่มครับ
ผมรู้นะว่าพี่จะตอบ
ผมมั่นใจผมมั่นใจ
มี A มี B กบต้องกดก่อนนะครับกบ
ไม่ใช่บุหรี่
มีครบทุกตัวครับ
ผมว่าแล้ว
หลายรอบแล้ว
ยังไงครับ
พี่กี่เปอร์เซ็นต์พี่ชัวร์เปล่า
ถ้ามั่นใจต้องรีบแสดงครับ
ในกลุ่มกันเอง
หนูว่าน่าจะเป็นเผาอ้อยป่ะ
เผาอ้อยเพราะว่าสำนวนโบราณเนี่ยมันไม่มีกัญชากับไอ้บุหรี่หรอก
ตอนนี้ไม่ตรงกันนะครับ
สมัยนู้น
ตอนนี้นะผมว่าไม่ใช่นะ
มันมันเหมือนกับว่าพอพอมันเผาเสร็จ
ใครมั่นใจต้องรีบเอา
สิ่งที่มันเหลืออยู่มันก็คือน่าจะเป็นควันอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
ดีๆนะครับ อย่าผิดนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
แต่
ชัวร์ชัวร์
ที่ลงแจ้งไม่ได้นะต้องอยู่ในห้อง
B เพราะอะไร B เพราะว่า
มันมีกัญชาที่ไหนเล่าสมัยก่อนนะ
พี่ทำไมถึงบุหรี่คะทำไมถึงบุหรี่
อย่าผิดนะครับ
หมายถึงว่าควันหลงเหมือนแบบคนที่แบบได้ควันจากเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเป็นสมัยก่อน
อันนี้ผมไม่
สมัยก่อนมันเป็นยังหนูว่าใช่พี่หนูว่า
ข้อ
C
ข้อ C ข้อ C ข้อ C
หนูว่า C
ข้อ C ข้อ C
อย่าผิดนะครับ
C C C
อย่าเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ข้อ C
C ป่ะ
ผมมั่นใจกัญชาควันหลงมันมันน่าจะเป็นศัพท์เฉพาะแบบ
มีเทคโอเวอร์ครับ คุณกบเทคโอเวอร์ใช่ไหมครับ
ชัวร์ครับข้อ C
ข้อ C นะครับ คุณกบเทคโอเวอร์นะครับ คุณตอบข้อ C นะครับ
ครับ
เมื่อกี้มีมี B กับ C คาอยู่นะครับ เมื่อคุณกบเทคโอเวอร์นะครับ ทุกคนจะต้องถูกเปลี่ยนคำตอบอัตโนมัติไปเป็นข้อ C ครับ
มั่นใจดิ
ผมอึ้งแล้วก็งงมากเพราะว่าอ้อยอ่ะมันน่าจะไม่ใช่คำสุภาษิตของโบราณแน่นอน
มันต้องมีคนทำอ่ะถ้ามัวแต่เรามัวแต่คิดยิกยักยักเวลาก็หมดเงินก็หมดก็เท่านั้นเอง
วีรบุรุษ หรือตัวทำเจ๊ง มีสองอย่างเท่านั้น อย่างใดอย่างหนึ่ง
มันต้องตัดสินใจแล้ว
ที่ผมเลือกที่ผมเลือกบุหรี่
คุณมองไงครับเมื่อกี้ที่เถียงกันอยู่
อันนี้ผมไม่มั่นใจข้อนี้ผมมั่นใจแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมตอบแทนเพื่อนๆทางบ้านอีกหลายคนเลยนะฮะข้อนี้ ผมว่า นะครับ
จับเลยแล้วกันนะ
ผมว่าคือ
ไหนๆก็อยู่ข้างผู้กองแล้วไป
คือมันยิ่งกว่าควันหลงอีกครับเราหลงควันเลยครับตัวนี้นะครับอันบีเนี่ยครับผมว่า
ความเห็นไม่ตรงกันเกิดการเทคโอเวอร์เป็นสิทธิ์ของทีมที่จะใช้เทคโอเวอร์ได้สองครั้งนี่เป็นครั้งที่หนึ่งที่คุณใช้ ถ้าออกมาเป็น C เงินรางวัลของคุณจะขึ้นไปเป็น สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ บาทด้วยการบริหารเวลาของคุณกบ แต่ถ้าผิด เงินรางวัลของคุณจะลงมาเหลือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทและเป็นการผิดครั้งที่สอง หลังจากนี้ผิดอีกครั้งเดียวจบการแข่งขัน โอเคนะครับและคำตอบสำนวนไทยที่ว่าควันหลงมีที่มาจากควันอะไรเขาตอบข้อ C ควันเผาอ้อย เป็นคำตอบที่
เดี๋ยวว่ะเดี๋ยวว่ะ เฮ้อ
อ่ะพี่
ผิดครับ ไม่ใช่ควันจากการเผาอ้อย โอเคผมอ่านให้ฟังนะครับข้อมูลนี้จากราชบัณฑิตยสถานสำนวนนี้มีที่มาจากควันที่หลงเหลืออยู่ในบ้องกัญชาหรือกล้องสูบฝิ่น ภายหลังจากที่สูบแล้ว มองภายนอกเหมือนกับมันหมดสิ้น แต่เมื่อลองดูดอีกครั้งก็จะเกิดความมึนเมาขึ้นมาทันทีทันควัน ควันมันยังหลงเหลืออยู่ในสิ่งนั้น
นั่งคุยเมาส์มอยทุกวัน
คนที่มั่นใจแต่ไม่แสดงตนสองข้อแล้ว สองข้อแล้ว
ทำไมไม่กดไปเลยวะ ฮะ
ไม่รู้
สองข้อแล้ว
ไม่รู้ดิมั่วเลยเนี่ย
ตอนจะตอบกลัวตำรวจมาล้อมอยู่เลยเนี่ย
โอ้ย นี่จะยืนอยู่ทำไมวะ
ตำรวจมาล้อมอยู่เลย
ควันหลงคือกัญชาหรือฝิ่นนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง
เวลามันก็จะหมดอยู่แล้ว
โอ้ถ้ามั่นใจแต่เราทำไปแล้วใครไม่อยากจะให้มันถูกถูกไหมทำไปแล้ว
และแล้ว นี่คือการผิดครั้งที่สองของทีมคุณนะครับผมบอกเลยว่าอนาคตของคุณ ลำบากแน่นอนครับเงินรางวัลของคุณตอนนี้จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลืออยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท และคุณได้ใช้การตอบผิดครบแล้ว
มันความจริงมันเป็นแผนครับ
เศร้ามาก
เราใช้ฟังก์ชันนี้ให้ครบ
ครับ ครับ
จะได้คิดว่ามันไม่มีงานนี้เราจะเดินหน้าอย่างเดียวอ่านะครับ
อุปะจะรอดูนะครับว่าคุณจะทำตามสัญญาหรือมีเวลาอยู่อีกไม่นานกันแน่
เหมือนมาตลกมาเอาฮาอะไรมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตลกแต่มีสาระไหมนะอืมไม่น่ามี
โอ้
วางสิ
ช่วงหน้ารู้กัน